สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่อง ไฟรักเสน่หา เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี หรือต้นอ ก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วท่านผู้ฟังจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆนะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา ตอนที่สี่หนอนน้อย ผมกระพริบตาทีๆเพื่อปรับสายตาให้เข้ากับแสง ผมพยายามยันกายลุกขึ้นนั่ง ผมยังไม่ตาย ภาพที่ซ้อนทับมาเมื่อวาน มันคืออะไรกัน ทำไมมันถึงผุดขึ้นมาในหัวของผมเต็มไปหมด พอผมคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ผมก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที และมันก็ยิ่งปวดมากขึ้น มันปวด ปวดจนหัวผมแทบจะระเบิด โอ๊ย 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 ผมร้องออกมา พร้อมกับใช้มือจับหัวของตัวเองเอาไว้ เพราะมันเจ็บ มันเจ็บเหลือเกิน เสียงเปิดประตูห้องดังขึ้น ผมหันไปมอง มีพยาบาลคนหนึ่งที่ยืนหันหลังให้กับผม เธอเดินเข้ามา แล้วกำลังจะปิดประตูห้อง ผมก้มหน้าลง พร้อมกับกัดฟันตัวเองเอาไว้แน่น เพื่อระงับความเจ็บปวด เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผม ผมปวดหัวครับ ผมปวดหัวครับคุณพยาบาล ผมก้มหน้าพร้อมกับตอบคำถาม และจับหัวตัวเองเอาไว้ เพราะตอนนี้มันปวด ปวดจนแทบจะระเบิดออกเป็นเสียงๆ คุณคะ ทำใจดีๆ หายใจลึกๆนะคะ ผ่อนคลาย หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ เป็นจังหวะค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ผม ผมไม่ไหว ผมไม่ไหวแล้ว ผมปวดหัวจนต้องล้มตัวลงบนที่นอน พร้อมกับดิ้นไปมา ทำไม ทำไมมันถึงได้ปวดทรมานแบบนี้ ใจเย็นๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ โอ๊ย โอ๊ย ภาพ ภาพ ภาพอะไรก็ไม่รู้ มันเต็มหัวผมไปหมด ผมปวด ผมปวด ปวดหัวเหลือเกิน ใจเย็นๆนะคะ มันอาจจะเป็นภาพความทรงจำของคุณก็ได้ โอ๊ย โอ๊ย ถ้ามันเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด แล้วมันเจ็บปวดขนาดนี้ ผมไม่อยากมีความทรงจำแล้ว คุณ คุณคะ อย่าดิ้นสิคะ เดี๋ยวตกเตียงนะคะ ผมดิ้นไปมาอย่างทุกข์ทรมาน เจ็บจนหัวแทบจะระเบิด ผมไม่สนใจหรอกว่าหน้าตาของพยาบาลจะเป็นอย่างไร แผลที่ท้องว่าเจ็บแล้ว แต่พอเจอกับอาการปวดหัว ผมลืมไปเสียสนิทเลยว่า ผมมีแผลฉกรรจ์อีกแผล โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ผมดิ้นไปมาสุดแสนจะทรมาน แล้วผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวของผมเองกำลังถูกกอดเอาไว้ ผมลืมตาขึ้นมามอง เป็นพยาบาลสาวสวยคนหนึ่ง หน้าตาของเธอผมคุ้นมากๆ เหมือนกับว่าผมเคยเจอกับเธอที่ไหนมาก่อน ผมจ้องหน้าเธออย่างใช้ความคิด และแล้วผมก็เห็นเป็นภาพทับซ้อนลางเลือนใบหน้างามของเธอ เธอกำลังถือมัจจุราชอยู่และเล็งมาที่ โอ๊ะ โอ๊ะ อาการปวดหัวของผมยิ่งเพิ่มทวีคูณ ผมต้องเคยรู้จักกับเธอมาก่อนเป็นแน่ ที่ไหนสักที่ โอ๊ย ปล่อย ปล่อย โอ๊ย ปวด โอ๊ย ผมปวดหัวมาก ผมร้องออกมาเสียงหลง เธอกอดผมเอาไว้แน่น หายใจลึกๆนะคะ หายใจลึกๆ ผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายนะคะ พยาบาลสาวสวย กระซิบข้างหูผมเบาๆ ผมรู้สึกเจ็บจี๊ดที่ต้นคอ ผมชะงัก เงยหน้ามองพยาบาลสาวสวย ที่เธอค่อยๆดึงเข็มฉีดยาออกมา ผมมองใบหน้าของเธอด้วยสายตาที่พร่ามัว จากนั้นภาพก็ค่อยๆตัดไป ไม่รู้ว่าผมหลับไปนานแค่ไหน พอตื่นมาอีกที อาการปวดหัวของผมก็ไม่มีอีกแล้ว มันหาย หายไปอย่างปลิดทิ้ง ผมกวาดสายตามองดูรอบๆ แล้วผมก็ไปสะดุดกับร่างของพยาบาลสาวสวยที่นอนฟุบอยู่ข้างๆเตียงผม ผมรู้สึกคุ้นหน้าเธอเอามากๆ ภาพเธอกำลังเล็งมัจจุราชทับซ้อนมาอีกครั้ง ผมต้องเคยเห็นเธอยิงปืนแน่ๆ เธอน่าจะรู้จักผม ผมมองคนตัวเล็กที่กำลังนอนหลับอยู่อย่างพิจารณา ใบหน้ารูปไข่ ปากกระจับชวนมอง แก้มนวลสองข้าง อมชมพูระเรื่อ ผมดำสลวยสวยเงางาม เธอสวย สวยอย่างกับนางในวรรณคดี ผมจ้องมองพยาบาลคนสวยอย่างลืมตัว เธอสวย เธอสวยมากจริงๆ ผมมองเธอไม่เบื่อเลย เธอลืมตาขึ้นมา แล้วก็จ้องหน้าผมเช่นกัน คุณ คุณคะ มีอะไรหรือเปล่า ปวดตรงไหนหรือเปล่า ผมได้สติ รีบปรับสีหน้านิ่งๆทันที เปล่าครับ ผมอยากเข้าห้องน้ำครับ ผมปวดฉี่ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเอากระโถนฉี่มาให้นะคะ รอสักครู่ ไม่ต้องรอ ผมฉี่ใส่กระโถนไม่ออกแน่ๆ ผมอยากเข้าห้องน้ำ ช่วยพยุงผมไปหน่อยได้ไหมครับ ได้ค่ะ ระวังนะคะ เธอค่อยๆพยุงผมลงจากเตียง แล้วพาผมเข้าไปในห้องน้ำ เธอยืนอยู่ในห้องน้ำไม่ยอมห่างจากผมเลย คุณพยาบาลครับ ออกไปสักทีสิครับ ผมปวดฉี่จะราดอยู่แล้ว ปวดจนแทบจะทนไม่ไหวแล้วครับ ก็ฉี่สิคะ ฉันจะรอค่ะ ออกไปเถอะครับ คุณพยาบาล ผม ผมไม่ไหวแล้วนะครับ ฉี่สิคะ ฉันจะรอค่ะ ไม่ต้องอายหรอกค่ะ เดี๋ยวเกิดลื่นล้มไป จะทำยังไงล่ะคะ รีบฉี่เถอะค่ะ ผมอายครับ คุณพยาบาล คุณออกไปเถอะครับ อายหนอนน้อยเหรอคะ ไม่ต้องอายหรอกค่ะ ฉันเห็นจนชินตาแล้วล่ะ คุณเห็นจนชินตา แต่ผมไม่ชิน เวลาฉี่แล้วมีคนมายืนจ้อง ผมทำไม่ได้จริงๆ โอ้ย คนอะไรไม่รู้ ดื้อชะมัด ไม่ออกใช่ไหมครับ ผมไม่สนใจอะไรแล้ว เพราะผมปวดฉี่มากๆ ผมงัดแก่นกายออกมา ก่อนจะฉี่ลงชักโครก คุณพยาบาลสาวดูจะหน้าแดงขึ้นมาทันที มาว่าหนอนน้อยได้ยังไง ออกจะใหญ่โต คุณพยาบาลครับ คุณชื่ออะไร นรินทิพย์ หรือจะเรียกสั้นๆว่าเคสก็ได้ค่ะ เคส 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 ผมเคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะ ผมทำท่าครุ่นคิด แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออกสักที แล้วนายล่ะ นายชื่ออะไร ไม่รู้ครับ แต่คนที่นี่เรียกผมว่า เถื่อน นายชื่อเถื่อน เถื่อนเหรอ เถื่อนตรงไหน หน้าตาของนายออกจะน่ารัก ไม่เห็นจะเถื่อนตรงไหนเลย แล้วนี่จะโชว์อีกนานไหม หนอนน้อยน่ะ มา เดี๋ยวฉันจะจับมันมัดกับสายกางเกงให้ อุ๊ย โหดจัง ไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวผมเก็บมันเอง เฮอนาให้ฉันช่วย เพราะมันเป็นหน้าที่ของฉัน ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนดูแลนาย จนกว่านายจะออกจากโรงพยาบาลรู้ไหม เธอฉีกยิ้มให้กับผมด้วยรอยยิ้มที่สดใส ผมเมื่อเห็นรอยยิ้มของเธอ ใจของผมมันดันเต้นแรงขึ้นมาซะงั้น รู้สึกเขินๆ ยังไงก็ไม่รู้ ขอบคุณครับ คุณพยาบาลคนสวย ด้วยความยินดีค่ะ เธอมัดสายกางเกงให้กับผม เสร็จแล้วเธอก็พยุงผมมานั่งที่เตียง แล้วเดินไปหยิบถ้วย พร้อมกับแกะข้าวต้มใส่ถ้วย แล้วเธอก็ยกมาตั้งบนโต๊ะ พร้อมกับเลื่อนโต๊ะมาข้างๆผม กินข้าวหน่อยนะ จะได้กินยา เดี๋ยวฉันจะป้อน ไม่เป็นไรครับ ผมกินเองได้ ผมรีบตอบปฏิเสธเธอไป แต่พอเธอบอกว่าฉันจะป้อนให้เอง นายแค่นั่งอ้าปากก็พอ โอเค ครับ ครับผม ปากของผมก็อ้าออกอย่างอัตโนมัติ เธอตักข้าวต้ม ป้อนเข้าปากผม ผมกินไปเรื่อยๆ ข้าวต้มวันนี้มันเป็นข้าวต้มที่แสนจะอร่อยที่สุดในชีวิตของผมจริงๆ ผมกินจนหมดเกลี้ยง เธอฉีกยิ้มให้ผมอย่างดีใจ ทำไมเธอต้องทำท่าทางดีใจสักขนาดนั้นด้วย อร่อยไหมคะ อร่อยมากครับ ดีใจจัง ฉันเป็นคนทำเองเลยนะ นายอยากจะกินอะไรอีกไหม ไม่ล่ะครับ ขอบคุณมาก งั้นก็กินยา แล้วจะได้นอนพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอก็จะให้ญาติเข้าเยี่ยมได้แล้วนะ พอเธอพูดถึงญาติ ผมนึกขึ้นมาได้ว่ามีตากับยาย และนึกถึงเหตุการณ์ในวันที่ผมโดนยิงขึ้นมาได้ทันที ผมรู้สึกเป็นห่วงตากับยาย กลัวว่าท่านทั้งสองจะเป็นอันตราย แล้วผมจะไปหาเงินมาจากที่ไหน ที่พอจะช่วยตาและยายได้ พอคิดถึงเรื่องเงิน ผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมมีบัตร เอ ที เอ็ม คุณพยาบาลครับ คุณช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม จะให้ช่วยอะไรเหรอคะ ต่อไปเรียกเคสสั้นๆก็ได้นะคะ ครับ คุณเคส คุณช่วยไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม กับโทรศัพท์ที่กระท่อมท้ายไร่ในบ้านสวนของตาชมกับยายสมให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คุณช่วยเอาไปกดเงินให้ผมหน่อย ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเงินเท่าไหร่ ถ้ามีเยอะๆช่วยกดออกมาให้สักห้าแสนจะได้ไหมครับ นี่ครับ รหัสบัตร เอ ที เอ็ม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรหัสตัวนี้ ผมเองก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับ นานมากแล้วไม่เคยได้ใช้มันเลย ผมรบกวนคุณเคสหน่อยได้ไหม มันจะดีเหรอคะ ให้คนอื่นไปกดเงินออกมาให้ เออ เคส เคสว่า ดีครับ ผมขอร้อง นะ นะครับ ช่วยผมหน่อย ผมจ้องหน้าเธอด้วยสายตาที่อ้อนวอน นะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเงินอยู่ในบัญชีนี้หรือเปล่า ถือเสียว่าคุณช่วยผมเช็คบัญชีก็แล้วกันนะครับ ลองดูก็ไม่เสียหายอะไร ผมไว้ใจคุณนะ คุณพยาบาลคนสวย ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ผมจับมือเธออย่างดีใจ ที่เธอยอมช่วยเหลือผม ก่อนที่เธอจะค่อยๆดึงมือออก เธอยิ้มให้กับผมอีกแล้ว รอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจของผมมันเต้นแรงอีกครั้ง นี่ผมเป็นอะไรกันนี่ จบตอนที่สี่ หนอนน้อย ในนิยายเสียงเรื่อง ไฟรักเสน่หา โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ